สวัสดีค่ะเพื่อนๆสลิดแม่สงวนนะคะ เดี๋ยววันนี้หนูนกก็จะพาไปดูนะคะว่าเราอ่ะ จะแพ็คปลาให้ลูกค้าที่สั่งไปต่างจังหวัดช่วงเทศกาลสงกรานต์ยังไง อันนี้เป็นปลาหน้าร้านนะคะ เป็นปลาหน้าร้านที่เรารอขายลูกค้าหน้าร้าน ถ้าเพื่อนๆว่างก็มาเที่ยวชมกันได้นะคะ นี่นะคะเป็นพวกออเดอร์ที่ลูกค้าจะฝากเราตากต่อปกติแล้วอย่างปลาหน้าร้านน่ะเราจะเก็บขายอ่ะเออแดดหนึ่งก็คือประมาณเที่ยงนะแห้งอะค่ะ อันนี้เขาจะเอาเดินทางไปต่างจังหวัดเขาฝากนกตากต่อ น้ำหนักมันก็จะหายไปเล็กน้อย แต่ว่ามันจะแห้งแห้งกว่าปกตินะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยเขาจะมารับกัน และการที่เราเอาเอาปลาไปต่างจังหวัดนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลเลยนะคะ หรือว่าหนูนกก็จะบอกไว้ให้เป็นเทคนิคนะ อันนี้เราตากต่อกันไว้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บใส่ถุงซิปล็อกให้ลูกค้าแบบนี้กันกลิ่นนะคะ แล้วลูกค้าสามารถเอาไปแช่ช่องฟรีซไว้ได้เลย ไปแช่ช่องฟรีซไว้ได้เลยนะคะสองคืนสามคืนเซ็ตให้มันแข็งก่อนนะ แล้วก็ค่อยเอาเดินทาง เวลาเดินทางอ่ะ เราไม่ต้องใส่น้ำแข็งก็ได้เพราะว่ามันเซ็ตแข็งแล้วใช่ไหมคะ เราใส่ลังไปเลยลังโฟมหรือลังกระดาษกันละลายเนี่ยแหละค่ะ แล้วเราก็เดินทางได้เลย ปลาเราก็จะยังเหมือนเดิมเลย แต่มันก็จะแห้งกว่าปกติ อันนี้ค่ะพี่หนึ่งพี่หนึ่งทำปลาออเดอร์ของลูกค้าที่สั่งจัมโบ้ไว้สิบโลแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะกำลังทำอยู่จ้า
อ๋อเขาสั่งตากต่อ อันนี้อันนี้จะไปทางใต้สิบโล ไปนคร ไปนครศรีธรรมราชสิบโลนะคะ อย่างเงี้ยค่ะเขาจะเดินทางไกลกันเขาก็จะฝากเราตากต่อไว้ ถ้าเพื่อนๆนะคะสนใจปลาของเรานะคะ ไม่ว่าจะมาซื้อที่หน้าร้านก็ดีหรือว่าอยากได้ปลากลับจากเทศกาลสงกรานต์กลับบ้านนะคะ ลูกค้าก็สามารถโทรสั่งเราได้นะคะ หรือติดต่อสอบถาม ล่วงหน้าไว้ก่อนก็ได้ไม่ไม่ต้องกังวลนะคะ ลูกค้าที่จะแบบว่าสั่งไว้ก่อนล่วงหน้ายังไงเราก็คัดปลาเนี่ยค่ะคัดสวยๆไว้ให้ก่อนเลยเลือกมาจากหน้าร้านเลยนะคะ คัดมาให้ก่อนเนี่ยทุกตัวเราจะคัดไว้ให้หมดเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ลูกค้าเราอ่ะนะคะ จะเก็บปลาหรือแม้กระทั่งจะฝากเราอ่ะแช่ช่องฟรีซแข็งไว้สองคืนสามคืนเพื่อให้มันเซ็ตเราก็มีตู้ตู้เย็นใหญ่เพื่อไว้รอบริการนะคะ เอานะคะเราฝากฝากลูกค้าไว้นะคะเผื่ออยากได้ปลากลับไปฝากคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านหรือญาติญาติผู้ใหญ่นะคะโทรมาติดต่อสอบถามเราได้ที่เบอร์หรือว่าคอมเมนต์มาใต้ข้อความนี้ได้เลยนะคะ เราจะเข้าไปตอบทุกช่องทางนะคะ แต่ถ้าลูกค้าเร็วนิดนึงเพราะเพราะว่าช่วงนี้เทศกาล คนเยอะลูกค้าโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ศูนย์ หก หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง แปด แปด เจ็ด นะคะแม่แม่แม่สงวนปลาสลิดนะคะเนี่ยนะคะก็จะเป็นถุงซิปล็อกที่เราแพ็คให้ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นของฝากหรือของอะไรมันจะเก็บไว้ได้เลยค่ะลูกค้า สวัสดีค่ะ